อีกหนึ่งเมนูที่เพื่อนขอมานานมากแล้วค่ะ หมั่นโถวทอด หมั่นโถวสูตรนี้นุ่มมากๆ นุ่มข้ามวันเลย นำมาทอดกรอบนอกนุ่มในเข้ากันได้ดีมากๆกับนมข้นหวานค่ะ อร่อยตะโกนไปลงมือทำกันค่ะ ทำง่ายมาก นมอุ่น สองร้อยสามสิบ มิลลิลิตร เป็นนมสดจืดนะคะ นำไปอุ่นก่อนนะ นมอุ่นที่ใช้ได้เอานิ้วจิ้มลงไปนับ หนึ่งถึงห้า ถ้าเป็นความร้อนที่เราทนได้ก็คือใช้ได้ค่ะ น้ำตาลทรายขาว แปดสิบ กรัม ยีสต์แห้งหวาน แปด กรัม แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เราจะพักยีสต์ทิ้งไว้ก่อนนะคะ สัก ห้าถึงสิบ นาที เพื่อเช็คดูว่ายีสต์ของเรายังมีประสิทธิภาพที่ดีอยู่หรือเปล่านะคะ พอเราพักยีสต์ครบ สิบ นาทีแล้วยีสต์เราจะขึ้นฟูแบบนี้เลยค่ะ เขาใช้ได้นะคะ ไปผสมแป้งกันค่ะ แป้งสาลีบัวแดง สี่ร้อย กรัม ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา เกลือป่น ครึ่งช้อนชา แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ เข้ากันแล้วใส่ของเหลวที่เราผสมไว้นะคะ ลงไปได้เลย แล้วก็ใช้ช้อนคนให้เข้ากันค่ะ พอเขาเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เราจะใช้มือนวดต่อเลยนะคะ นวดจนกว่าแป้งผงที่เราเห็นตอนนี้นะ จะหมดค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลานวดไม่นานนะคะ ประมาณหนึ่งนาทีแป้งผงก็หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ก้อนแป้งแบบนี้ ใส่น้ำมันรำข้าวนะคะ ห้าสิบ กรัม ใช้เป็นน้ำมันอะไรก็ได้ที่เราทานอยู่ใช้ได้หมด แล้วก็นวดนะคะ ให้น้ำมันเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อแป้งเลยนะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลานวดไม่นานเหมือนกันค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที น้ำมันก็ซึมเข้าไปในเนื้อแป้งหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะนำก้อนแป้งนะมานวดบนพื้นแข็งๆแบบนี้ค่ะ นวดแป้งทุกชนิดบนพื้นแข็งๆ จะนวดง่ายกว่าในชามผสมนะคะ เราใช้เวลานวดรวมๆทั้งหมดเลยนะ ตั้งแต่นวดมาตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะ ประมาณ ห้า นาทีไม่เกินนี้ค่ะ ก็จะได้ก้อนแป้งแบบนี้แล้วนะคะ แป้งของเราไม่ต้องเนียนมากก็ใช้ได้นะ หาอะไรมาปิดมาคลุมไว้นะคะ เราจะพักแป้งไว้นอกตู้เย็นค่ะ หนึ่ง ชั่วโมง อีก หนึ่ง ชั่วโมงก็มาทำต่อได้เลย พอเราพักแป้งครบ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะคะ แป้งเราจะขึ้นฟูเป็น สอง เท่าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำแป้งค่ะ มาไล่ลมไล่อากาศออกนะคะ ไล่อากาศเสร็จแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆค่ะ เบลจะทำเป็นก้อนละ ห้าสิบ กรัมถึง ห้าสิบสอง กรัมนะคะ พอได้ก้อนแป้งแล้วก็ไปเตรียมห่อกันค่ะ กระดาษรองนะคะ เบลใช้เป็นกระทงกระดาษอบขนมเบอร์ สามสองหนึ่งเจ็ด แล้วก็นำแป้งของเรานะคะ มาขึ้นรูปเป็นลูกกลมๆค่ะ เพื่อนๆจะทำเป็นรูปทรงแบบไหนก็ได้นะคะ วันนี้เบลทำเป็นรูปทรงง่ายๆค่ะ เป็นทรงกลม ได้ลูกกลมๆแล้วก็เอาไปพักไว้ในซึ้งนึ่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวเบลทำให้ดูอีกหนึ่งลูกนะคะ นำก้อนแป้งค่ะ มาคลึงเป็นลูกกลมๆนะคะ คลึงลูกกลมบนพื้นแข็งๆจะคลึงง่ายนะคะ ได้ลูกกลมแล้วนำใส่กระดาษรองได้เลยค่ะ แล้วก็เอาไปพักไว้ในซึ้งนึ่งค่ะ พอเสร็จแล้วทั้งหมดนะคะ ก็จะพักไว้ในซึ้งนึ่งก่อนนะ สัก ยี่สิบ นาทีนะคะ ก่อนนำหมั่นโถไปนึ่งค่ะ พอเราพักหมั่นโถในซึ้งนึ่งครบ ยี่สิบ นาทีแล้วก็ไปนึ่งกัน น้ำนึ่งตั้งไว้ให้เดือดจัดๆแบบนี้นะคะ ก่อนนำหมั่นโถขึ้นนึ่งค่ะ หมั่นโถสามารถนึ่งพร้อมกันได้เลย สองชั้น สามชั้นก็นึ่งพร้อมกันได้เลยนะคะ เราจะนึ่งไฟกลางค่อนไปแรงนะคะ แปด นาทีค่ะ พอเสร็จแล้วก็ค่อยๆแง้มฝาเขาขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกฝาออกอย่างไวเลยนะ น้ำจะได้ไม่หยดใส่หน้าหมั่นโถค่ะ ไปทอดได้เลย น้ำมันสำหรับทอดนะคะ ใช้เป็นน้ำมันอะไรก็ได้ที่เราทานอยู่นะคะ เราจะทอดหมั่นโถด้วยไฟกลางค่ะ พอน้ำมันของเราร้อนแล้วนะคะ ก็นำหมั่นโถลงทอดได้เลยค่ะ น้ำมันทอดหมั่นโถนะคะ ไม่ต้องให้ร้อนจัดจนควันขึ้นนะ ให้เขาร้อนค่ะ แต่ไม่ให้ร้อนจัดมากนะคะ ถ้าร้อนจัดมากเนี่ยหมั่นโถของเราจะเหลืองเร็วมากเกินไปค่ะ พอเขาเหลืองเร็วมากเกินไปนะคะ เขาจะกรอบแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็จะเหนียวนะคะ ให้ทอดไฟกลางค่ะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะกรอบนาน และกรอบนอกนุ่มในจะอร่อยมากๆเลยค่ะ พอเราทอดได้ความเหลืองความกรอบตามต้องการแล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ ส่วนซอสจิ้มนะคะ ก็จะจิ้มกับนมข้นหวานเข้ากันมากๆค่ะ หรือใครอยากจิ้มน้ำผึ้งจิ้มคาราเมลอันนี้ก็ตามชอบได้เลยนะคะ แต่ตามสูตรเนี่ยจะจิ้มกับนมข้นหวานค่ะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันนะคะ สูตรอยู่ในคอมเมนต์นะ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ